สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปที่สองนะเมื่อกี้คุยเพลินนะคะ คุยไปถึง สิบเอ็ด นาทีนะคะ ตามหลักก็คือต้อง สิบ นาทีนะคะ ถ้า สิบเอ็ด นาทีก็จะลงที่ Facebook ไม่ได้ แต่ลงที่ YouTube ได้นะคะ ก็เราก็เพิ่งสังเกตว่าเขากำหนดเวลาให้เรานะคะ อย่า อย่าพูดเยอะ อย่าโม้เยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> เราจะเมอถ้าพูดเยอะเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เราลงนะคะ โอเค ตอนนี้คุณสุจะมาพูดถึงผ้าถุงที่มานะคะผ้าถุงที่มาเมื่อวานนะคะ มีหลายเพื่อนหลายคนบอกว่ารอผ้าถุงแต่เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่จะเปิดโรงเรียนนะคะ คุณแม่แม่ก็จะจ่ายค่าเทอมใช่ไหมคะ ก็ ไม่เป็นไรนะคะ คนไหนพอพอถูไถได้ก็ซื้อ คนไหนไม่ไม่ไหวก็รอเดือนใหม่ๆไป เพราะว่าผ้าถุงก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมากมายนะ ต่อไปประเทศเราก็เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิคนก็มาเยอะแยะแล้วตอนนี้นะ ต่างชาติก็เริ่มบิน เพื่อนคุณสุก็จะมาวันที่ สิบหก แล้วนะคะ นะคะ คนเริ่มมา คนเริ่มเข้าประเทศนะคะ เขาเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือ เขาถือว่าเป็นโรคประจำแล้วนะคะ โควิดก็คือเป็นโรคประจำ คุณสุก็ไม่ คุณสุก็ไม่ใส่แมสแล้วค่ะ <laughs> ไปไหนก็ไม่ใส่แล้วค่ะ แต่คนก็มองแต่ไปเซเว่นต้องใส่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้เราเข้า ซี พี พวกนี้เคยต้องเข้า ถ้าไปใน ใน ในที่ข้าราชการหรือว่าที่คนหมู่มากเราก็ต้องใส่เพื่อเพื่อมารยาทแต่ในใส่คุณสุจริงๆคุณสุก็ไม่ใส่แมสเลยนะคะ คนมาบ้านในวันหนึ่งก็สองสามคนคุณสุไม่ใส่อะ แต่คนมาบ้านเขาใส่ก็เลยบอกว่าเอาก็ใส่หมดทุกคนแล้วคุณสุไม่ใส่สักคนไม่เป็นไรแล้ว <laughs> นะคะ ก็ ถ้าเราภูมิคุ้มกันดีเขาก็โอเคนะคะ ก็เหมือนเราเป็นไข้หวัดเป็นไข้ไหล ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันมันก็ปกป้องเราได้นะคะ ภูมิคุ้มกันสำคัญที่สุดนะคะ ภูมิคุ้มกันขึ้นอยู่กับต่อมน้ำเหลืองตัวม้ามตัวไตตัวอะไรเครื่องก็คือก็คือก็คือข้างในเรากลไกข้างในเรานะ เครื่องขับเคลื่อนก็เหมือนก็เหมือนเครื่องยนต์นะคะ ถ้าเครื่องเขาดีนะคะ ขับรถก็นะนิ่ม <laughs> สบายสบาย ถ้าเครื่องไม่ดีก็กุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักนะต้องซ่อมใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ร่างกายมนุษย์ก็เช่นกันนะคะ ถ้าอะไรข้างในอ่ะหมายว่าตัวข้างในนะคะ เขาไม่ดีนะคะ ก็รวนเหมือนกันนะ สิ่งหนึ่งไม่ดีทำให้สิ่งหนึ่งรวนนะคะ และยาก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเรากินยา ยานี่คือ คือเขายาทุกชนิดนะคะ เขารักษาสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สิ่งที่ป่วย แต่เขาก็ทำร้ายสิ่งที่ดีนะคะ เราสังเกตว่าเราเป็นเบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราไปหาหมอเราก็ได้เป็นกระสอบมาใช่ไหม ได้เป็นถุงมาใช่ไหม ก็กินกินนะ กินเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะสามเดือนหมอเรียกไว้ทำอะไรคะ เจาะเลือดใช่ไหม เจาะเลือดดีใจว่าตัวเองได้เจาะเลือดไม่ใช่อะไรค่ะ เขาดูค่าของไต <laughs> ว่ายาทำร้ายไตคุณไปแค่ไหนแค่นั้นเอง ไตคุณเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นคือเขาดูค่าของไตนะคะ ถ้าเกิดถ้าถ้าไตคุณยังดีอยู่ หรือว่ายังทำลายไปน้อยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เขาก็เอายาตัวเก่าให้คุณนะคะ แต่ถ้า ถ้าค่าของไตคุณเหลือสักแปด <laughs> เหลือสักสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ให้คุณฟอกไต <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกลไกนะคะ ถ้ายาคือยานี่เขาเขาจะรักษาสิ่งที่ สิ่งที่สึกหรอ แต่เขาก็ทำร้ายสิ่งที่ดีนะคะ เป็นเหตุและผลตลอดเวลานะคะ ก็สรุปแล้วนะคะ เขาขนาดหมอระดับนะคะ หมอระดับประเทศไทยนะคะ ท่านพูดบอกว่านะ ระดับศิริราชเป็นหมออ่าที่รักษา รอเก้าเราใช่ไหมคะ ท่านก็ให้สัมภาษณ์ท่านบอกว่า สิ่งที่เอาเข้าปากสิ่งสุดท้ายคือยา <laughs> ขนาดท่านเป็นหมอนะ <laughs> ท่านเป็นหมอ เป็นหมอ เป็นหมอไอ้ ขึ้นชื่อของประเทศใช่ไหมคะ ขึ้นชื่อของประเทศนะคะ ท่านบอกว่าสิ่ง สิ่งที่เอาเข้าปากสิ่งสุดท้ายคือยา <laughs> คุณสุถึงเข้าใจคุณสุชอบฟังเรื่องพวกนี้นะคะ เรื่องปรัชญา เรื่องที่ อ่ามันเอื้อด้วยปัญญาของเราคุณสุจะไม่ฟังพวกดารงดาราอะไรเงี้ย คือแทบไม่ ถ้าผ่านหูก็โอเค ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ฟังนะคะ เพราะมันไร้สาระนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันเรื่องของคนอื่น แต่ถ้าเรื่องอะไรที่มันเอื้อกับชีวิตของเรา เราก็ฟังนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเอามาปรับปรุงกับร่างกายเรานะ เพื่อ เพื่อให้ดำรงอยู่ ให้ ให้ไม่ เพื่อให้ดำรงอยู่ เพื่อไม่ให้ลำบากเกินไปก่อนที่จะตายนะ <laughs> โอเค มา มาพูดถึงผ้าถุงดีกว่า แล้วคุณสุเขาบอกว่าคุณสุจะขายหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ขายนะคะ ขาย แต่ขายไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค มาดูผ้าถุงผืนใหม่ที่มาเมื่อวาน เมื่อคืน เมื่อวานนะคะ แต่ขายวันนี้นะคะ อันนี้เป็นลายขอมาใหม่นะคะ สีแดงนะคะ ตัวจริงเขาจะแดงช้ำๆนะคะ แต่ แดงเลือดหมูมากกว่า แต่ในกล้องอาจจะเป็นสีสดหน่อย เพราะว่าวันนี้แสงนะคะ วันนี้แสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีแสงนะคะ แต่ตัวจริงก็จะสีช้ำๆนะคะ แล้วเขาก็จะเล่นสีนะคะ ตัวนี้สด ตัวนี้เข้มนะคะ เขาเล่นสีเห็นไหมคะ ตัวนี้แดงเข้ม ตัวนี้แดงสด ตัวนี้แดงสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาเล่นสีนะคะ ก็ นะคะเขามีเขามีคาดตรงเอวด้วยนะคะ คาดตรงเอวก็สวย ถ้าเราใส่เสื้อลอยๆหน่อย ใส่เสื้อ สั้นๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณสุได้มาสอง สองผืนนะคะ ลายขอสองผืนนะคะ ลายขอตรงนี้ก็จะเป็นขอเล็กๆ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นขอเล็กๆ อันนี้ก็จะสองสีเหลี่ยมๆกันหน่อยนะคะ โอเค ผืนแรกผ่านไปนะคะ ผืนแรกผ่านไปเนาะ ตอนนี้เหลืองทองนะคะ ดอกจิกเหลืองทองหรือว่าดอกพิกุลเหลืองทองสุได้มา ผืนหนึ่งเหรอ จำไหมนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะคะก็โชว์แล้วกันนะคะคนไหนที่ยังไม่ได้ก็รับหนังไปนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะโอ้เนาะ ตัวแพรวานะคะคุณสุก็คงจะไม่ไล่ลายนะคะจับผืนไหนก็เอาผืนนั้นนะคะแพรวาสีส้มอิฐนะคะ แพรวาสีส้มอิฐนี่คุณสุได้มาสองผืนนะคะ สีส้มอิฐนะคะก็อยากใส่อยากใส่นะสีส้มเนี่ยสีส้มนี่ทำให้เราขาวนะคะ คุณสุได้มาสองผืนนะคะแพรวา นะคะสีส้มอิฐนะคะทำให้เราขาวทำให้เราแล้วก็สี แพรวาเขียวมะนาวนะคะเขียวมะนาวเนาะเขียวมะนาวนี่มาแป๊บๆก็หมดนะคะเขียวมะนาวยอดเห็ดนะ เขียวมะนาวนะคะ แพรวาเขียวมะนาวนะคะ แล้วก็คุณสุได้มาสองผืนนะคะ มะนาวเนาะ แล้วก็คุณสุก็ได้อ่าดอกพิกุลนะคะดอกพิกุลสีเขียวนะเขียวใบไม้นะคะเขียวใบไม้เนาะ เขียวใบไม้นะคะ เขียวใบไม้อัดกันเรียบร้อยสองร้อยห้าสิบบาทสี่ผืนพันนะคะ แต่สี่ผืนคุณสุส่งฟรีนะคะถ้าไม่ถึงคุณสุคิดสามสิบบาทนะคะ โอเคเขียวมะนาวได้สองผืนนะคะ โอเคนะคะ แล้วได้สีใหม่มานะคะสีใหม่นะคะสีนี้สวยสวยเหมาะสำหรับผู้สูงวัยแล้วนะคะ สีโอวัลตินนะสีโกโก้ใช่ไหมคะสีโกโก้นะสีโกโก้สีโอวัลตินนะคะส่วนดอกเขาจะจะทอด้วยยกดอกด้วยด้วยสีนะคะ เห็นไหมคะดอกเขาเกสรเขานะคะจะเป็นสีนะคะ นะ ด่างสุดได้มาสองผืนนะคะ นะคะ สีโกโก้ สีโอวัลตินนะคะสีโอวัลตินนะคะ จะได้มาสองผืนนะคะ แล้วก็ แพรวาสี เหลืองมัสตาร์ดนะคะสีเหลืองมัสตาร์ดเนาะ เดี๋ยวสุขอตัดขี้ได้แป๊บนึง เหลืองมัสตาร์ดนะคะแพรวาสีเหลืองมัสตาร์ด เหลืองครีมนะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นครีมแล้วก็เป็นเหลืองมัสตาร์ดนะคะ เขาจะออก ไผ่ก็ไม่เชิงนะคะน้ำตาลก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็ถึงเรียกว่าเหลืองมัสตาร์ดนะคะ นะคะ สวัสดีนะคะ สองผืนค่ะนะคะได้สองคนเนาะ สองท่านนะคะ ตัวลายขอสีแดงที่บอกว่ามาสองผืนนะคะได้สองท่านนะคะ แล้วก็คุณสุก็สั่งตัวนี้มาผืนหนึ่งนะคะ สีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ ถือว่ามันสวยดีลายเขาสวยเห็นไหมคะ สั่งมาผืนหนึ่งนะคะ ใส่กับลายใส่กับ สีเปลือกไม้นะคะใส่กับครีมนะคะใส่กับขาวได้ใส่กับสีไข่ไก่ได้นะคะนะคะเพราะว่าเขาเด่นที่จกเขาเห็นไหมคะเขาคาดด้วยน้ำเงินแล้วก็แดงใช่ไหมคะเขาคาดสีนะเขาทำสีสวยสุก็เลยชอบสั่งมาผืนหนึ่งนะคะ ใครจะได้นางส่วนดอกจิกสี ม่วงม่วงอมชมพูนะคะ ดอกจิกสีม่วงอมชมพูนะคะคุณสุก็มีอยู่สองผืนนะคะนะคะใครจะใส่ม่วงม่วงก็นะ ซื้อนางไปนะคะคุณสุมีสองผืนนะคะ ส่วนสีส้มโอรสคุณสุก็ยังเหลืออยู่นะคะ ส้มโอรสนะคะ ส้มโอรสเนาะ ใส่เข้าไปก็ดูสวยนะ ใส่กับเสื้อสีส้มก็น่าจะสวยนะคะ แล้วก็ ดอกจิกสี สีม่วงนะคะเดี๋ยวคุณสุขอตัดวิดีโอนะคะเดี๋ยวมันจะเลยอีกนะคะ